เจมส์ แมดดิสันหายป่วย พร้อมลุยเกมลีก เจอนักบุญ เจมส์ แมดดิสันกองหน้าของทีมเลสเตอร์ซิตี้ฟิตเต็มที่พร้อมกลับมาลงสนามในเกมที่เลสเตอร์ไปเยือนนักบุญเซาท์แฮมป์ตัน สำหรับแมดดิสันที่เพิ่งหายจากอาการป่วยหลังพลาดช่วยทีมใน 2 นัดที่แล้ว ในเกมที่เลสเตอร์พ่ายอาร์เซนอล 0-1 ในเกมลีกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา และยังพลาดเกม FA คัพที่เลสเตอร์แพ้แบล็กเบิร์น 1-2 เมื่อวันอังคาร ซึ่งล่าสุดเขาลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว จากรายงานเบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือของทีมจิ้งจอกสยามเผยว่า เจมส์สบายดีหวังว่าเขาจะผ่านช่วงที่เหลือของสัปดาห์ไปได้ด้วยดี เขาเป็นผู้เล่นที่สำคัญมากสำหรับเรา การที่เขาลงเล่นทำให้คนอื่นๆดีขึ้น ถ้าคุณดูอย่างคาเซมิโร่ เมื่อเขามาถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เขาได้ละงอเล่น เขาทำให้ทีมแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง นั่นคือสิ่งที่ทั้งสองคนเหมือนกัน เจมส์เป็นผู้เล่นที่มีอิทธิพลมากสำหรับเรา แต่ไม่ใช่แค่เขาเท่านั้น ผู้เล่นคนอื่นๆต้องก้าวไปข้างหน้าและต้องเชื่อในสิ่งที่ทำด้วย สำหรับโปรแกรมต่อไปของทีมเลสเตอร์ซิตี้จะไปเยือนทีมเซาท์แฮมป์ตันในเกมพรีเมียร์ลีกคืนวันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคมนี้เวลา 0:30 น.